จังได ได้บ่
ลุ้น
ลุ้นบ่
ลุ้นเด้อพี่น้องลุ้นเด้อพี่น้อง
ลุ้นลุ้นเด้อพี่น้องลุ้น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  พองหมดพองอย่างคนเอา ลุ้นไปพร้อมกัน อันนี้ สดสด ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเลยค่ะ ก็คือ โอ้ ว้ายพี่น้องข่อยตื่นเต้น <laughs> ข่อยตื่นเต้นก็บ่สิเบิ่งน้ำข่อยนี่บ่ปาดข่อยข่อยสั่นโทรศัพท์ข่อยจะตกเด้อบัดนี้ <laughs> ปาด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  เออพี่น้องถ้าเบิ่ง ซอยกัน ซอยกันมาเจ้าก็ยังมาพี่พี่ใกล้เฮ้ย พี่น้องเจ้าก็มามาพี่มาพี่มาพี่ ปาดคอใหญ่ไปคอใหญ่พี่น้องคอใหญ่ไปคอใหญ่ ไปคอใหญ่ปาด มาพี่พ้องมาพี่พ้อง
ไปยังไรไปยังไรเอาเอาไม่ผิด
ไปทางไหน จะฟ้าปวดเด้อเอายางไปก่อน ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น ปาดปาดปาดเอามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่
บ่ได้แฮงเดี๋ยวปลามัน
ย่านมันหลุดย่านมันหลุด มาพี่ก่อนเอามาใส่ถุงก่อนมันสบายใจก่อน <laughs> ปาด ปีปีปีหังคำหังได้ปลาคอ อยู่สี่ห้าโมงแล้วพี่น้อง ห้าโมงแรงละ มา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  มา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  ถุงป่าเขา ทั้งผักบุ้งพี่น้องบ้าง ใส่น้ำกัน ปาด มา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 โอ้ยพี่น้อง เปิดถุงไว้ก่อน เปิดถุงไว้ถ่าแล้ว
เร็วๆพี่น้อง
เร็วเร็วเร็ว มาพี่ก่อน ปาดเดี๋ยวบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
จับจับจับ